ค่ะเรามาดูกันนะคะว่าช่วงเดือนธันวานะคะคุณจะมีข่าวดีหรือคุณจะโชคดีในเรื่องอะไรนะคะเรามาเปิดไพ่ไปพร้อมกันนะคะว่า ไพ่นะคะอยากจะสื่อสารอยากจะบอกอะไรกับคนที่ผ่านเข้ามาชมคลิปแรนดอมนี้นะคะว่าช่วงเดือนธันวานะคะคุณจะโชคดีในเรื่องอะไรนะคะไพ่จะออกมาว่ายังไงนะคะเรามาเปิดไพ่ไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ขออนุญาตครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะขออนุญาตเปิดดวงนะคะ รู้สึกว่าในช่วงเดือนธันวานะคะรู้สึกว่า คุณปล่อยวางมากขึ้นไหม ในช่วงเดือนธันวาคุณปล่อยวางมากขึ้นคุณสบายใจมากขึ้นนะคะ และนะคะจะมีสิ่งดีๆ นะคะสิ่งดีๆนั้นน่ะอาจจะได้กำเนิดใหม่เกิดใหม่นะคะเป็นในเรื่องอะไรนะคะเป็นในเรื่องอะไรในเรื่อง บุญกุศลที่คุณได้ทำนะคะ นะคะมันจะเปลี่ยนแปลง มันจะได้ธันวาเนี้ยหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองทำมาค้าขึ้นขายของดี สวยรวยเสน่ห์นะคะคำพูดวาจาศักดิ์สิทธิ์นะคะ ขายอะไรก็มีแต่คนอุดหนุนนะคะ เป็นคนที่ดวงดีนะคะแล้วโชคดีด้วยเหนือความคาดหมายนะคะทั้งในเรื่องโชคลาภในเรื่องการเงินนะคะกิจการทำมาค้าขายหลั่งไหลกันมาเลยค่ะคุณมาจากไหนก็ไม่รู้นะในเรื่องการเงินในเรื่องช่องทางการทำมาหากินนะคะอุ้ยดวงดีฟ้าเปิดช่วงเดือนธันวาเนี่ยนะคะดวงดีฟ้าเปิด ได้ถือกำเนิดดวงเศรษฐีมหาเศรษฐีความร่ำรวยทำมาค้าขึ้นหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองโชคดีนะคะเหนือความคาดหมายนะคะในสิ่งที่คุณคิดว่าคุณจะไม่ได้อยู่ดีก็จะได้นะคะโอ้ยดวงดีมากเลยนะคะแล้วคุณเป็นคนที่ นับถือสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะแล้วก็มีพระนะคะบางคนห้อยพระหลวงพ่อเปิ่นบ้างนะคะหลวงปู่ทวดนะคะหลวงตาม้านะคะบางคนก็อาจจะเป็นนะคะเกจิอาจารย์ดังๆนะคะเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจนะคะไม่ว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่นะคะจะมีครูบาอาจารย์หรือจะห้อยสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาคุ้มครองตลอดเวลานะคะเหมือนว่าเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจนะคะคิดดีทำดีนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์รักแล้วก็เมตตานะคะ นะคะแล้วช่วงเดือนธันวาอาจจะรู้สึกว่าอึดอัดนิดนึงนะคะอึดอัดนิดนึงนะคะแล้วก็บางคนบางท่านอาจจะนะคะอาจจะเจออะไรแบบว่าผ่านหางตาผ่านนู่นผ่านนี่นะคะ อาจจะเจออะไรที่แบบว่าไม่สมควรเจอค่ะคุณ นะคะให้ทำบุญกรวดน้ำนะคะให้เจ้ากรรมนายเวรได้นะคะเจ้ากรรมนายเวรอาจจะมาขอส่วนบุญหรืออาจจะมาตามขอส่วนบุญแต่จะให้คุณทำบุญทำทานนะคะบางคนบางท่านช่วงนี้ให้ระวังในเรื่องอารมณ์วาจารุนแรงนะคะวาจารุนแรงได้นะคะให้ระวังในเรื่องอารมณ์อย่างเดียวนะคะในสิ่งดีๆนะคะจะมีชื่อเสียงโด่งดังกิจการหน้าที่การงานร่ำรวยเหนือความคาดหมายนะคะตัวคุณเป็นคนที่ เป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะทำมาค้าขึ้นนะคะแล้วก็เป็นลูกรักสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดานะคะแล้วบางคนบางท่านนับถือ พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นะคะเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจนะคะสิ่งดีๆนะคะกำลังจะมานะคะชื่อเสียงเงินทองลาภยศนะคะอะไรที่ได้มาแบบเหนือความคาดหมายนะคะในสิ่งที่มันแบบสิ่งที่คุณคิดว่าคุณจะไม่ได้อะค่ะอยู่ดีมันก็ได้อะประมาณนี้ได้มาเหนือความคาดหมายสมมุติว่าคุณลองเงินล้านคุณอาจจะได้10 ล้านหรือ20 ล้านก็ได้นะคะ ประมาณนี้นะคะโชคดีทำมาค้าขึ้นวาจาศักดิ์สิทธิ์มีเสน่ห์นะคะ เป็นแบบเหมือนสาริกาลิ้นทองอ่ะพูดอะไรอะไรก็ค้าขายดีนะคะขายอะไรก็มีแต่คนแบบอุดหนุนนะคะช่วงนี้เป็นช่วงวาจาศักดิ์สิทธิ์นะคะแล้วก็จะได้อะไรมาง่ายๆได้นะคะแต่ว่าช่วงเดือนธันวานี้ให้คุณหาโอกาสไปทำบุญนะคะ ไปทำบุญนะบางคนอาจจะมีความเจ็บหน้าอกแน่นหน้าอกได้นะคะแล้วก็ นะคะอาจจะแบบเห็นอะไรแบบที่แบบไม่สมควรเห็นอะพูดง่ายๆก็ให้ทำบุญให้เจ้ากรรมนายเวรสัมภเวสีนะคะแล้วก็สิ่งดีๆนะคะจะเกิดขึ้นให้พูดดีๆนะคะให้พูดดีๆพูดแต่สิ่งดีๆแล้วคุณจะได้รับสิ่งดีๆนะคะความร่ำรวยจะบังเกิดนะคะโชคดีนะคะดวงค้าขายดีนะคะดวงดีจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย